กราบสวีดัสสวัสดีคนดูที่เข้ามาดูทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Birdie Crush นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้ตั๋ว reset การฝึก skill ตัวละครนะครับมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ เข้ามาตรงแพ็กเกจนะครับ แล้วก็คริสตัลตัวนี้เลยแพ็กเกจ reset การฝึกตัวละคร ก็จะมาแนะนำการใช้แล้วก็มาแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับ ว่าเราควรฝึก skill ไหนก่อนที่แบบสำคัญเหมาะกับการเล่นของมือใหม่นะครับ เพราะว่าการเล่นของมือใหม่นั้นเวลมันจะน้อยใช่ไหมครับเหรียญการฝึก skill มันก็มีไม่เยอะ เราก็จะมาแบบฝึก skill ที่มันจำเป็นนะจำเป็นสำหรับมือใหม่ว่าควรฝึก skill ไหนก่อนนะครับงั้นเดี๋ยวเข้ามาดูที่ตัวละครเลย ลืมซื้อครับ <laughs> ลืมซื้อครับเมื่อกี้ลืมซื้อ <laughs> ซื้อไปเลยอันนี้นะครับ ตั๋วฝึก reset ตัวละคร reset กับ skill ตัวละครนะครับ นี่เราก็ได้ตั๋ว reset การฝึกตัวละครมา1อัน แล้วก็ได้ของใช้มาด้วยนะครับ กี่ชิ้นเนี่ย3ชิ้น อ๋อ อย่างละ3ชิ้น ก็ 1,000 เพชรก็คุ้มอยู่นะครับ เนาะได้ของเยอะอยู่ ก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงตัวละครเนาะ ตอนนี้เวลของคริสผมก็อยู่ที่ 31 นะครับ เลเวล 31 เนาะ ก็กดตรงที่ฝึกเลยนะครับ นี่ครับดูนะ เวล 31 นี่ ผมอัพถึงแค่นี้เองใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องอัพทุกช่องก็ได้นะครับ บางคนอาจจะอัพเต็มให้หมดเลยเพราะว่ามันจะเพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เราสามารถอัพบางช่องก็ได้นะครับ จริงๆนะ แล้วก็แบบอัพให้ถึงอันข้างล่างพวกเนี้ย เชื่อไหมว่าอันข้างล่างพวกเนี้ยมันดีมากๆเลยนะครับ ให้เราแบบอัพให้ถึงอันข้างล่างก่อนนะครับ แล้วก็เล่นไปเรื่อยเนาะ เดี๋ยวเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงเวล50 60 อย่างเงี้ย เราค่อยมาอัพอันที่มันส่วนข้างๆ แบบส่วนที่มันแบบไม่จำเป็นเท่าไหร่อ่ะ ปกติคนส่วนใหญ่หรือว่าผู้เล่นใหม่ๆอ่ะเขาจะอัพเต็มเหมือนผมนี่เลยนี่ ตอนนี้ผมก็อัพเต็มหมดเลยนะทุกช่องนะครับ มันก็เลยทำให้แบบ ไม่มีเหรียญพอที่จะอัพไปถึง skill ข้างล่างพวกนี้ครับ นี่เห็นไหม skill ข้างล่างพวกนี้มันจำเป็นมากเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะว่าเราควรจะอัพ skill ไหนที่มันเหมาะกับเรา เหมาะสำหรับการเล่นของมือใหม่นะครับ อัพ skill ไหนนะ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับ ส่วนตัวผมชอบ skill นี้มากเลยนะ ก็คือโอกาสคลัชแก้เป็น perfect shot 1% นะครับ ถ้าเราอัพ2ครั้งก็จะเป็น 2% ผมชอบอันนี้มากเลยนะจริงๆนะ เพราะว่ามันแก้ให้เราได้ perfect อะครับ ซึ่งมันมีโอกาสแค่ 2% แต่ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะออกอยู่นะ งั้นเดี๋ยวเรามา reset skill เลยนะครับ กดตรง reset skill นะ แต้มฝึกที่เราได้รับคืน 30 เหรียญนะครับ นี่เรากดใช้ไปเลยนะ เรียบร้อยนี่คือการรี skill เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เหรียญมา 30 เหรียญอัพไปเลยนะครับ ผมอัพนี่1นะครับ 2 3 นี่ผมจะอัพตรงสายนี้ก่อนนะครับ แล้วก็อัพนี่1เหรียญอันนี้ให้ทุกคนเลือกนะครับว่าเอาอันไหน ถ้าส่วนตัวผมชอบ เพิ่มความสูงของ high shot มากกว่านะครับ ผมชอบไปอันซ้ายมากกว่านะ อันนี้มันแบบไหวพริบมันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะ อัพอันนี้ไปเลย3อัน นี่ จากนั้นมาเลือกอีก 3 อันนี้นะครับ ถ้าบางคนแบบต้องการเพิ่มโซนสวิงนะครับ ก็กดอันนี้นะ แต่สำหรับผมผมชอบเพิ่มระยะการตีเนาะแบบมันสำคัญจริงๆนะระยะการตีอ่ะ กดไปเลย นี่ แล้วก็อันนี้ผม ถ้าบางคนอ่ะบางคนต้องการแบบให้มันสมดุลใช่ไหมครับ ก็อัพทั้ง 2 อันเลยนะ แต่ของผมผมขอเลือกอันเดียวก็พอเนาะ เดี๋ยวนะขอดูก่อน นี่ผมขอเลือกอันนี้นะ มาทางนี้แล้วกัน มาทางนี้นะครับ นี่ แล้วก็อัพนี้ไปอีก 3 นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ๋อ ผมอัพผิดนะ อุ้ย ผมอัพผิดอ่ะ เอาไม่เป็นไร นี่อัพไปเลย เพราะยังไงเราก็เลือกนี่ได้อยู่นะครับ อัพไปเลย 3 1 2 3 ตอนนี้เหลือเราเหลือ 16 เหรียญนะครับ มาอัพตรงซ้ายต่อนะครับ ของผมชอบเพิ่มระยะการตีนะ อันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ผมชอบอันนี้มากกว่า กดไปเลย ตอนนี้เหรียญเราเหลือ 10 นะครับ อันนี้เลือกเลยนะครับ ว่าจะเอาแก้คัดให้เป็น good shot หรือเปล่า แต่คิดว่าการตีให้ได้คลาสแบบสีแบบดำๆอ่ะมันโอกาสน้อยมากนะครับ ก็เลยแบบไม่จำเป็นเนาะ อันนี้ดีกว่าเพิ่มระยะการตีนี่ อันนี้จำเป็นกว่านะครับ อันนี้ และอันสุดท้ายนะครับ ของผมเหลือเท่าไหร่อ่ะอันนี้มันต้องใช้ 9 เหรียญใช่ไหมไม่พอใช่ไหมครับ มันไม่พออยู่แล้วแหละ ก็แค่มาแนะนำเฉยๆนะครับ ว่าเราควรอัพทางไหนสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ตอนนี้เวล30 เองนะ ผมว่าถ้าเลเวลสูงๆประมาณ 50-60อะรับรองเต็มแน่นอนช่องพวกเนี้ย อันนี้ผมเลือกอันนี้นะครับ อันไหนดี เพิ่มความแม่นยำอ่ะผมเอานี้ดีกว่าโซนสวิงนะครับ อัพไปเลย ตอนนี้ผมเหลืออีก 1 เหรียญสุดท้ายนะครับ 1 เหรียญสุดท้ายของผม ผมเก็บไว้แล้วกันเนาะ ผมต้องการอันเนี้ย เดี๋ยวยังไงผมไปอัพเวลเพิ่มเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยมาอัพอันนี้แล้วกันนะครับเนาะ เนี่ยครับ นี่ก็คือการมาแนะนำการรีเซ็ตการฝึก skill แล้วก็แนะนำการอัพ skill นะว่าควรอัพ skill ไหนสำหรับมือใหม่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ก็มาสรุปสั้นๆง่ายๆนะครับ ก็สำหรับคนที่แบบอัพ skill แบบผมอ่ะ เหมือนเมื่อกี้เลยนะที่แบบครึ่งกระดานอ่ะเต็มทุกช่องเงี้ย <laughs> แบบเต็มทุกช่องจริงๆนะครับ เหมือนครั้งแรกที่ผมอัพไปนะ ให้ทุกคนไปซื้อตั๋วรีเซ็ตมานะครับ แล้วก็กดรีเซ็ตตรงนี้เลยนะ อ๋อ ก็จากนั้นก็มาเลือก skill นะครับ skill ที่แบบจำเป็นนะจำเป็นแล้วก็เหมาะกับตัวเองนะครับ ซึ่งผมอ่ะชอบ skill ที่แบบเพิ่มระยะการตีน่ะ แบบนี้ครับ เพิ่มระยะการตีมันเหมาะกับผมมากๆเลยนะ ผมต้องการใช้มากๆเลยเพิ่มระยะการตีตรงเนี้ย อันนี้ก็เพิ่มระยะการตีนี่รวมๆแล้วก็ประมาณ 10 กว่าเมตรได้ครับ <laughs> 10 กว่าหลาได้นะ นี่ก็บวก 6 นี้บวกอีก 3 นี้บวกอีก 3 นี่เป็น 12 หลาเลยนะครับ เพิ่มระยะการตีคือแบบดีมากๆเลยนะให้ทุกคนแบบมาอัพ skill ที่แบบจำเป็นนะ ให้ถึงขั้นสุดท้ายไว้ก่อนนะครับ นี่แบบผมนะ ให้ถึงขั้นสุดท้ายตรงนี้ไว้ก่อนนะ และจากนั้นถ้าเลเวล 30 ถึง 40 หรือ 50 ไปเรื่อยๆอ่ะ เราค่อยมาอัพ skill ข้างๆพวกนี้นะครับ skill ที่แบบไม่ค่อยจำเป็นเนาะ เราอัพ skill ที่จำเป็นก่อนนะครับ เชื่อผมรับรองแบบคุณจะเก่งขึ้นมากๆเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ